เอาล่ะสวัสดีครับอยู่กับแจ็คโฟคิงเหมือนเดิมครับวันนี้มาทำอะไรวันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่ดีกว่านี่เลยมากับ จะพูดว่าอะไรให้ฉายาว่าอะไรดี พี่เบิ้มของค่ายแล้วกันเนาะโอเค ไปดูตัวรถดีกว่าครับ นี่เลยที่ผมบอกพี่เบิ้มของค่าย หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นรถเรือธงของค่ายแบรนด์ดาวสามแฉกนั่นเอง หรือมากับรุ่นชื่อรุ่นว่า Mercedes-Benz S350d หรือว่าตัวเขาเรียกว่า S-Class ง่ายๆนั่นแหละ S-Class แต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัว AMG นะ เป็นตัว Exclusive ด้วย แล้วเป็นฐานล้อยาวที่ว่าภายในเนี่ยเป็น Luxury แบรนด์ที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เน้นสีเบจแบบว่าเน้นผู้บริหารเป็นหลัก เอาอย่างนี้นะเหมือนผู้บริหารเป็นหลักเลยไม่ได้เน้นแบบว่าเน้นสีโทนสว่าง เน้นสบายตาดูโปร่งดู เขาเรียกว่าดูใหญ่ดูบึกบึน ดูภายในหนึ่งสองสามมับ โหสบายมากๆดูดิ แค่ที่นั่งก็บ่งบอกถึงความสบายแล้วนะ นี่ มาสีเบจตัดไม้จริงด้วย เราดูเครื่องเสียงมากับ Burmester บะอุ่นร้อนบุญไอเบาะร้อนเย็นได้หมดเหมือนกัน มี memory seat ปรับเอนได้เหมือนกันนี่ แล้วก็เรียกว่าอะไรนะ เบาะหลังไฟฟ้ามีมาให้อีกเขาเรียกนะปรับไฟฟ้าเอนได้นะ นี่ผมปรับเอนสุดเลยก็กันนี่ เอนสุดได้ขนาดนี้เนี่ย คือนั่งแบบสบายมากๆ ผมไม่นั่งแล้วคนขับผมจะนั่ง ผู้บริหาร แบบแล้วประตูเป็น soft close สี่บานด้วยแล้วดู panoramic sunroof บานเบลเลอร์เลยสองบานใหญ่ ๆ แล้วนี่ผมว่าผมชอบตรงนี้ กระจกแต่งหน้านั่นแหละ ชอบมากเลยเพราะว่าหลาย ๆ คนก็อาจจะชอบเหมือนผมนะ ตัวผมเองก็ชอบ ยิ่งมีข้างหลังให้โคตรนี่โคตรดี ดีมากครับ แล้วเดี๋ยวดูไฟเขาเรียกว่าอะไรนะอยากให้เห็นไฟตอนกลางคืน อารมณ์เหมือนอยู่ในโรงแรมมาก ๆ เลย เหมือนอยู่ในแบบว่าอารมณ์ feel โรงแรมอะ อารมณ์ feel เดียวแบบนั้นเลยนะ แล้วเดี๋ยวนะ มีที่รองน่องให้ผมชอบมากเลยนะ มีที่รองน่องให้ แล้วนี่แบบเอนเบาะได้อะไรได้แบบว่าปรับได้หมดเลย แล้วนี่ ปรับขึ้น นี่ค่อยๆปรับขึ้นปื๊ด นี่เห็นปะ แล้วค่อยๆขึ้นมา สบายมาก เห็นไหม โอ้ยอันนี้ติดไปแล้ว อันนี้ผมว่าต้องเถิบเบาะอันนั้นไปอีก <laughs> ว่าต้องเถิบเบาะอันนั้นไปอีก เดี๋ยวนะ ผมต้องเถิบยังไงล่ะ คือเขาเรียกว่าอะไรนะ มันรู้สึกว่าจะควบคุมผ่านรีโมทได้ไหม น่าจะได้นะ แต่คือทีนี้ผมใช้ไม่เป็น นี่ตาดูนี่ที่พักแขน อันใหญ่ทั้งอันเลย แล้วนี่อะไร อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เป็นช่องที่ว่าเราวางของได้นะ เป็นตันๆนะ นี่เป็นตันๆ เราไม่สามารถเอาทะลุแบบว่าถึงเขาเรียกว่าถึงข้างหลังตรงท้ายรถได้เลยนะอันนี้ แต่ถ้าแบบบางคนก็จะไปใส่ตู้เย็นผมก็ใส่พวก cooler พวกอะไรอย่างนี้ได้นะ เราดูดิ การเก็บวัสดุผิวแบบ สุดยอดมาก ดูดิ ตรงนี้ก็เป็นช่องวางของเป็นสักหลาดแบบว่าอารมณ์กำมะหยี่สักหลาดสักหลาดเหมือนอารมณ์เหมือน เขาเรียกวัสดุเดียวกับพวกโต๊ะสนุกอะเราที่เราใช้กันลักษณะเดียวกัน แล้วนี่เป็นช่องวางแก้วสองช่อง คือเขาไม่อยากปล่อยให้มันเป็นรูโบ๋ๆเนาะ ก็อันนี้ก็กดได้ปุ๊บก็จะล็อกไปเลย เนี่ยผมเราจะเอาขึ้นมาเราก็กด แล้วก็จะขึ้นให้ปกติ โอเค แล้วนี่พอเราพับขึ้นปุ๊บก็จะเป็นเบาะคนนั่งปกตินี่แหละ เห็นไหมมันจะล็อกเลยนะ จะล็อกเลย จะเป็นเบาะคนนั่งปกติ จะล็อกแบบ ดูดิมันนั่งสบายนะเอาตรงแล้วดูดิมีไฟด้วย กันแบบว่าอารมณ์แบบว่ามืดมืดเกินไปมองไม่เห็น คือคันนี้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรผมพูดได้คลิปนี้ผมว่าถ้าเกิดรีวิวเต็มได้นี่กระเป๋าจิงโจ้สองช่องมีมาให้ ผมว่าผมพูดได้เป็นชั่วโมงเลยแหละ อันนี้คืออะไรเนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว นี่มีจอด้วย ดูดิมีจอด้วย ดูดิ มีการ์ตูน เอ้ยไม่ใช่การ์ตูนไม่ใช่การ์ตูน มีแอร์หลัง แล้วปรับได้อิสระซ้ายขวา4โซน ปรับอุณหภูมิซ้ายขวา4โซน ฝั่งซ้ายก็ได้ฝั่งขวาก็ได้ ร้อนร้อนก็ปรับ ร้อนก็ปรับหน่อยอันนี้อุ่นอันนี้หนาวก็ปรับลงไปหน่อยอะไรอย่างนี้ ได้ แล้วก็นี่มีแอร์ที่เสา เพราะว่าไอ้ตรงนี้ผมก็ชอบนะเขาเรียกเป่าเข้าตัวเลย ชอบนะชอบมากเลยแล้วแบบ มันถึงอ่ะ อย่างอันนี้มันก็จะเย็นเย็นขาหน่อยเนาะแต่ไม่เป็นไรหรอกคือถ้าเราปรับอุณหภูมิเอ้ยปรับแรงลมพอดีมันก็จะเย็นทั่วถึงนั่นเอง แล้วนี่แบบว่าบานใหญ่ๆเงี้ยแบบว่าทำให้ดูโปร่ง ดูแบบนั่งสบายแบบว่าอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะ พูดไม่ถูกผมอยากนั่งหลับได้ผมอยากนั่งหลับเลยอ่ะอย่างที่ผมบอกเมื่อตอนที่ก่อนเข้ามานั่ง อันนี้คืออะไร อันนี้คือกระจก อันนี้คือม่านนะม่านหลังหนึ่งสองสาม นี่เห็นไหม ม่านขึ้นมาปุ๊บปิดเต็มบาน นี่แล้วอันนี้ฝั่งซ้าย นี่คืออันนี้เป็นอันนี้ เป็นปิด panoramic ดูดิพอปิดปุ๊บมันก็จะได้อีก feel หนึ่งนะแล้วเราปิดม่านบ้างทั้งสองฝั่งเลย อยากส่วนตัว อยากคุยงานส่วนตัวปิดม่านเลยแล้วดูได้จะได้บรรยากาศอีก feel หนึ่งเลยนะ ผมว่าเขาเรียกว่าไงนะเอาจริงอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือผมไม่อยากออกจากรถคันนี้เลยเอาพูดตรงๆ อันนี้จากใจผมว่าผมไม่อยากออกจากรถคันนี้เอาง่ายไม่อยากออกเลยดีกว่า คือมันนั่งแล้วมันตูดมันคือเขาเรียกว่ามันเบาะมันดูดวิญญาณไปแล้วอ่ะมันนั่งไปแล้วมันก็อยากจะอยู่เฉยๆแล้วแบบมีจอดูให้ดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ มีรีโมทของ Mercedes-Benz มาให้มีทั้งซ้ายและขวาเลยนะ อันนี้นี่จะมีบอกเลยจอฝั่งซ้ายจอฝั่งขวามันจะมี2ตัวอีกตัวหนึ่งอยู่นู่น เห็นไหม แล้วก็นี่ดู feel คนขับข้างหน้า จะ feel ปลอดโปร่งสบายแบบว่าไม่ได้อุดอู้หรืออะไรอย่างนี้ คือเขาเรียกอะไรเดี๋ยวผมปิดม่านให้ปิดม่านเต็มๆดีกว่าน่าจะเห็นภาพชัดกันเนาะ พอกดทีเดียวปุ๊บ ได้อีก feel หนึ่งเลยนะ แล้วนี่มีบอกอุ่นนี่ อันนี้คือเขาเรียกว่าร้อนอ่ะเปิดเลย เนี่ยเปิดผมเปิดแล้วนะ อันนี้เปิดแล้ว เย็น เย็นมากเย็นหลังเราดูพอปิดปุ๊บมันจะได้อีก feel หนึ่งแบบว่าเราจะนั่งไปไหน เราจะทำอะไรเราก็แบบไปเลยอะไรเงี้ยจริงๆ นี่คือเราไปได้เลยนะ แบบว่าเราไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องพะวงว่า จะเดินทางเหนื่อยไหมไม่มีเกิดขึ้นกับคันนี้แน่นอน แล้วให้ look สีเบจสีเบจนี่คือเขาเรียกว่าเป็น look ที่ สะอาดปลอดโปร่งเขาเรียกว่าอะไรนะอยู่ใน พวก Lounge VIP แบบว่าโคตรแบบว่า จะว่าโคตรโคตร VIP ได้ไหมอ๋อก็จะเรียกว่าไอ้ VVIP เออต้องเรียกอย่างนั้นครับผมว่าอย่างนั้น นี่ ผม เนี่ยแค่ผมพูดอยู่ตรงนี้ผมว่าเกินเขาเรียกว่าครึ่งประมาณ5 นาทีละแค่นั่งอยู่ตรงเนี้ยเราก็ไม่อยากจะลุกจริงๆ เออตอนนี้มันมีแอร์มา4ตัวเนี่ยคือปรับอิสระซ้ายขวาได้ที่ผมบอกแล้วแล้วไฟ ambient light 64 เฉดสีอีก ไม่มีอะไรจะพูดอะคือเขาเรียกว่าอะไรนะมันมีแต่คำตอบเดียวคือเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่อยากจะลุกไปไหน คำเดียวไม่อยากจะลุกไปไหน ไม่อยากลุกจริงๆคือ ยังไงอะ มันสบายเกินที่ว่าอยากจะลุกแล้วเอาตรงมันไม่อยากจะลุกจริงๆคือเขาเรียกว่าอะไรมันสบายเกินอยากจะลุกอะ อันนี้ปรับอันนี้ปรับเอนเลยนะแล้วหมอนนิ่มมาก เนี่ยปรับสุดเลยเดี๋ยวปรับสุดแล้วได้ประมาณไหนได้ประมาณนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะพอดีหัวเลยแต่นิ่มมากเลย เอาลงลองเอาลงสุดดีกว่าลองเอาลงสุดเดี๋ยว นี่อันนี้ผมปรับเอนหลังสุดแล้วนะแล้วดูหัวผมดิ เหลือประมาณ1ฝ่ามือเต็มแต่ไม่ได้รู้สึกอึดอัดแล้วมี belt มาให้อีกเป็น belt แบบว่าเขาเรียกว่า back air belt เอ้ airbag belt หรอหรือว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวนะ อ๋อ belt bag โอเคผมจะได้จำไว้เพราะว่าข้างหลังนี่มันเขาเรียกว่าอะไรในกรณีถ้าเกิดอุบัติเหตุจริงๆอ่ะอันนี้พองให้นะไม่ให้แบบว่าหลังคอเป็นเส้นแบบบาดคอไม่นี่ไงที่ผมบอกคือนี่ช่องเสียบซีดีแล้วนี่ก็เป็นที่จุดบุหรี่ให้กับเขาเรียกว่านี่ที่จุดบุหรี่ให้ปกติถ้ารถทั่วไปจะอยู่แค่ด้านหน้าเนาะแล้วก็นี่ก็จะเป็นช่องชาร์จไฟแบบเขาเรียกว่าเป็นปลั๊กเขาเรียกว่าปลั๊กเหมือนเสียบ เกมเราอะอะไรเงี้ยใช่มาทีนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะมันผมจะเข้าเหมือนจะเข้ารีวิวแล้วนะแต่ยังไม่รีวิวอันนี้คือเขาเรียกว่าสเปคผมยังไม่ได้อ่านเลยด้วยซ้ำคือมาอันนี้มาพูดแบบว่า feel แนะนำรถเข้าใหม่แล้วก็อธิบายความรู้สึกให้ฟังดีกว่าว่ารถมันสบายยังไง เป็นประตู soft close 4 บานเดี๋ยวนั่งข้างคนขับดีกว่าอารมณ์แบบว่าเพื่อน อึ๊บหู ยืดเต็มขา สุดยอด แล้วดู feel จากตรงนี้ที่ผมดูนะ ดูดิเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปเลนส์วายก็ได้ ปรับได้ไหมอ่ะเอาปรับไม่ได้ช่างมันโอเคเดี๋ยวผมก็ค่อยแผ่นกล้องให้แล้วกันเนาะดูดิ เท้าแขนที่เกี่ยวพอดีพอบอกพอเจาะมือปลดล็อกล็อกรถดูดิเปิดปิดหน้าต่าง ในนี้ก็สามารถดันไอ้นี่ดันก็เรียกว่าดัน ที่รองน่อง ดันมา แต่ซ่อนดีมากเลยนะซ่อนดีซ่อนดี ดูดิ เนี่ยลองเต็มล็อกเต็มขาแล้วขาผมก็ไม่ได้แบบว่าหย่อนเห็นไหมเพราะมันสบายมากๆแบบสบายจนที่แบบว่าผมไม่อยากจะลุกอะคือมันสบายตั้งแต่เบาะคนคือจริงๆอะถ้าเป็นรถผู้บริหารเนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะ จะสบายแค่เบาะหลังด้านซ้าย แต่ไม่ได้เกิดขึ้นคันนี้คันนี้สบายทั้ง4เบาะแล้วดูดิ ดูครับ เบาะเย็น เราใช้ได้จริงด้วยนะ แล้วมันเย็นด้วย อันนี้คือผมเริ่มรู้สึกเย็นๆอ่อนๆละ สมมุติเราจะปิดแอร์นี่เราก็ต้องกดขึ้นมาใช่ไหมอ๋อ แต่ซ่อนดีนะ มันผมคิดว่ามันจะเป็นแบบว่าอารมณ์แบบเป็น หมุดๆอะไรอย่างงี้ต้องคือเป็นหมุดๆเขาเรียกว่าโคตรสวยแล้วนาฬิกาคลาสสิกไม้ตัดไม้อีก แล้วสีเบจ very good นี่ ไม่แต่อ๋อแต่อันนี้ยังไม่มี power outlet มาให้ แต่มีกุญแจมาให้นะ อันนี้คือเขาเรียกว่าเรากุญแจถ่านหมดหรือแบตหมดเนี่ยเรามาวางตรงนี้แปะไว้ก็คือเป็นสัญญาณรับกุญแจนั่นเองเนาะ นี่เขาเรียกว่าตัว touchpad Command Center กับ touchpad เนี่ยผมว่า gen นี้น่าจะใช้สะดวกที่สุดแล้วที่ผมมองที่ผมใช้มาที่บอกว่าจับมาดีกว่าในตระกูลเบนซ์ใช้สะดวกที่สุดแล้ว นี่มี NFC ให้ด้วยแล้วก็มีเขาเรียกว่า power charge ไอ wireless charger มาให้ แต่นี้มียางมารองให้อีกทีหนึ่งก็ถือว่าดีนะ ก็ยังมียางมารองอีกทีหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ built in เพราะว่าอย่างน้อยๆเขาเรียกว่าอะไรถ้าพังหรือว่าถ้ามันเปื่อยขึ้นมาผมว่าน่าจะซื้อเปลี่ยนได้อยู่เหมือนกันเอาล่ะตรงนี้ก็มีเขาเรียกว่าสล็อตตัว SD card แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร USB A 2 ช่อง แต่เปิดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วนะ อันนี้เปิดฝั่งซ้ายอันนี้เปิดฝั่งขวาได้ทั้งสองฝั่งเลย เราดูเขาเก็บกิมมิคดีคือยังไง เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังคือเขาเรียกว่ามัน อันนี้คือเทคโนโลยีของเบนซ์ในเขาเรียกว่าปีนั้นดีกว่า ถ้าพูดไปสมัยมันจะแก่เกินไป เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง อันนี้สมมติก็คือสุดแล้วใช่ไหม อันนี้คือแบบแก๊กสุดแล้วนะจะหมุนไม่ได้นะ แต่ถ้าเป็นอย่างรุ่นอื่นก็จะหมุนฟรีเลย อันนี้คือแบบว่าระบบนี้คือแบบสุดแล้วนะเนี่ยนะ แก๊กแก๊กสุดเลย แล้วพออันนี้หมุนหมุนสุดปุ๊บ อันนี้ก็สุดเหมือนกัน เห็นไหมเห็นนะ แก๊กแก๊กแก๊กหมุนไม่ได้เลยเนี่ยนี่ผมไม่ได้เก่งนะ ไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่งแบบเอาความรู้สึกนะ หรือว่าให้ดูเวอร์หรือจริงๆ คืออยากให้มาสัมผัสเนี่ยมันจะแข็งโป๊กโป๊กโป๊กมันไม่ได้ฟรี นี่ คือเขาเรียกว่า มันอะไรเบนซ์ใส่ใจรายละเอียดแค่แบบนี้นิดหน่อยคือใส่ใจมากแล้วดู ช่องแอร์เอยอะไรเอยคือแบบว่า ทำให้แบบว่าเกินกันไปหมดเลย อันนี้คือ บอกเลยว่าผมไม่ได้มารีวิวรถนะ ไม่ได้มารีวิวสเปคหรืออะไรสเปคผมยังไม่ได้อ่านตรงๆ ไม่ได้อ่านเลยสักบรรทัดเดียว แต่ผมมาอธิบายความรู้สึกที่ผมนั่งมา แบบนั่งมาขับบ้าง ขับวนๆ คือความรู้สึกมันให้แบบนั้นจริงๆก็ดู นี่น้ำหอมเบนซ์ยังอยู่เลยกลิ่นอะไรเนี่ย ขอดูได้ไหม รู้แต่กลิ่นหอมอยู่นะกลิ่นหอมอยู่กลิ่นหอมอยู่ Freeside Wood Freeside Wood เหรอ เนี่ยเห็นไหมกล้อง ดูดิ เป็นน้ำหอมเบนซ์ที่ว่ากลิ่นเขาคัดมาดีนะกลิ่นเบนซ์อ่ะผมดมหลาย ๆ คันแล้วอย่างตระกูล CLS เหมือนกัน CLS กลิ่นก็หอมนะ มันเป็นกลิ่นที่เขาเรียกว่าสดชื่น fresh fresh มันจะออกกลิ่นดอกไม้ แต่อันนี้จะออกกลิ่นไปออกไปทางไม้นิดๆอะไรเงี้ย ฟรีแล้วก็นี่ กระจกมีไฟอุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่คือ โอ้โห รายละเอียดเก็บดีขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวนะเบนซ์บ้าไปแล้ว เบนซ์บ้าไปแล้ว สุดยอด คือผมไม่เคยเจอที่แบบ เนี่ยสมมติเราดึงออกใช่ปะ เราดึงออกอย่างนี้ได้ปะโอ้ไม่ได้ อ๋อ นี่ไง บังอย่างนี้ได้เลยนะ ดึงออกได้อีก อุ้ยแต่ อุ้ยดี นี่อันนี้บังหน้า อันนี้บังข้าง ทำเป็น2 layer คือเอ้ย เก็บรายละเอียดดีมากเบนซ์ อันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริง อันนี้ผมชม แต่อย่างถ้าพวกตระกูลพวกเบนลี่ พวกโรลส์รอยอันนั้นน่ะยังน่าจะผมน่าจะไม่มีวาสนาได้นั่งหรอก นั่งแค่ได้นั่ง S-Class แล้วรีวิวแล้วก็วาสนาผมมากๆแล้วแหละ มาทีนี้มาดูข้างคนขับดีกว่าพูดมาเยอะแล้ว ความรู้สึก เดี๋ยวนี้ค่ะฝั่งคนขับบ้างดีกว่า ว่ามันจะเหมือนขี่ยานแม่ยังไง feel เหมือนขี่ยานแม่ยังไง เดี๋ยวมาดูกัน นี่เลยเครื่องเบลเลอร์ เดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องด้วยดีกว่า เดี๋ยวสุดท้ายเลยอันนี้สุดท้ายเลย ขอพูดภายในก่อน คือไฮไลท์มันอยู่ข้างในหมดเลย คือถ้ารีวิวเต็มผมว่ามีพูดเป็นชั่วโมงแน่ๆ อันนี้ก็13นาทีแล้วเนาะ แล้วดูนั่ง ประตูดูด4บาน เป๊ะ ดูด แล้วดูดเร็วด้วยนะ มันไม่ใช่ยึกยักยึกยัก อันนี้ดูดเร็ว เบาะเย็น โหโคตรเย็นเลย แล้วโคตรสบาย สบายมาก แล้วดูดิ เหมือนผมขับ พวกตระกูลแล้วดูแบบพวงมาลัยตัวนี้ตัว W ตอง2เนี่ย หรือ W 222หรือตอง2เนี่ย เขาเรียกโฉมนี้ผมว่าผม ชอบนะ ถ้ายิ่งตัวเขาเรียกว่าตัวเขาเรียกว่าตัวเลขคู่เขาเรียกว่า63ใช่ไหม S63 หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจบอกใครรู้บอกผมทีแต่ตัวที่แบบว่าเป็นตัว AMG Performance เนี่ย ไอตัวนั้นอ่ะโห สุดยอด ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าเครื่องตัวนั้นจะเป็นเครื่องV12 หรือเปล่าผมไม่แน่ใจหรือว่าเครื่อง V8 หรือ V10 อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่คือผมเห็นของเมืองนอกโหสวยมาก แบบตัดนู่นตัดนี่แบบว่าภายในสีดำตัดไม้ไอ ไม้ดำๆหน่อยโหอารมณ์เขาเรียกว่าไม่ค่อยเน้นคาร์บอนแต่เน้นไม้ดำมั้งถ้าจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดถูกขออภัยด้วยครับเราดูนี่ มันปรับได้หมดเลย ว่าเบาะแถว2มันเป็นยังไงดูดิ เห็นไหมจะมีองศาของเบาะรองเอว คือความปานี่ของเบนซ์น่ะ ของเบนซ์ยุคนี้ไอเขาเรียกว่าไม่ใช่ยุคนี้ดิ พูดถ้าพูดว่ายุคนี้ผมว่ามันจะดูแก่เกินไปของรถปีนี้ดีกว่า แล้วนี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือ ผมนั่งอันนี้พูดจริงนะนี่ตอนนี้ง่วงจริงนะนั่งคันนี้แล้วง่วงมากเลยอันนี้ความรู้สึกผมโคตรง่วงเลยเอาจริงอันนี้ไม่ได้โม้นะเรื่องจริงเรื่องจริงคืออันนี้ผมไม่ได้มารีวิวนะย้ำก่อนว่าไม่ได้มารีวิว แต่มีเขาเรียกว่าอะไรมาให้ดูบรรยากาศแล้วดูสภาพโดยรวม แต่ทีนี้นั่งไปนั่งมาพูดเพลินไปหน่อยเนี่ยรอ15นาทีแล้วมาทีนี้ห้องเครื่องมั่งห้องเครื่อง เสียง Burmester แล้วทำดีแล้วดูลงตอนลงแดด Ambient Light เดี๋ยวเขาเรียกว่าตอนรีวิวเต็มอ่ะเดี๋ยวผมจะถ่ายช่วงประมาณหัวเย็นดีกว่าหัวเย็นตอนพระอาทิตย์ใกล้แบบว่าตกใกล้ดับใกล้ใกล้มืดแล้วดีกว่า อันนั้นน่ะไฮไลท์เดี๋ยวผมพูดเลย ผมอยู่ยาวด้วยอันนั้นน่ะ <laughs> มาดูข้างในดีกว่า ข้างในเดี๋ยวนะ หาตัวเปิดอุ้ย อึ๊บ มากับเครื่องยนต์ดีเซล 6 สูบเรียง หรือ 6 สูบ L นะ ดูดิ พูดง่ายๆว่ายังฉ่ำ ไม่ไอเขาเรียกว่าอะไรผมเขาเรียกว่าไปทำความสะอาดมาให้ คือตอนแรกก็แบบว่าตามการใช้งานเนาะนิดหน่อยนิดหน่อยไม่มีอะไรมาก คือผมจะให้ดูสภาพโดยรวมคือรถคันนี้ไม่เคยกลัวอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อผิดกฎหมายนั่นแน่นอน คือดูสีหัวน็อตยังเยิ้มยังไม่ใช่เยิ้มอีกยังใสอยู่ยังไม่ เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ช้ำยังไม่ถลอกดูดิไล่ไล่มาปุ๊บ ดูดิอันนี้ก็สวยนะดูดิไล่มาตามตะเข็บตามผมมาเลย ไล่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  ดู หัวนน็อตยังไม่มีแกะ แน่ๆ ดู หัวน็อตไม่มีแกะแน่นอน อันนี้หัวน็อตเป็นหัวน็อตเดิมโรงงาน mark ยังอยู่ ที่สำคัญ mark ยังอยู่ นี่เลเวลต้องมีติด เนี่ย mark ตรงนี้ก็ยังอยู่นะผมจะ mark ไว้โอเคแล้วส่วนเขาเรียกว่าอะไรนะเลเวลตรงนี้ก็ยังอยู่ไม่มีแกะแล้วแปะใหม่แน่นอน แล้วดูไฟแล้วดูท้าย ผมว่าท้ายนี่ก็เอาเรื่อง คือคันนี้มี kick sensor นะแต่ผมว่าเตะไม่ค่อยจะโดนหรอก kick sensor เอาจริงมันมี kick sensor นะผมเตะไม่โดนนี่โดนละอันนี้โดนละแล้วดูเปิดไว้ด้วยแล้วดูอย่างลึกลึกมากมาก คือเขาเรียกว่านอนได้ แต่เขาเรียกว่ามันไม่ได้ลึกเท่าแบบว่าใส่ถุงกอล์ฟได้นะแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรใส่ของในอย่างเช่นพวกกระเป๋าทำงานกระเป๋าเดินทางกระเป๋า ครอบครัวก็ได้ ดู แล้วเจ้าของเดิมเนี่ยเขาใส่มาดีด้วยนะเขาใส่พรมแบบว่าปูเข้ารูปตรงนี้มาข้างหลังมาให้ แล้วตรงนี้มันมีอะไร นี่ก็ดูบ้างสิ ก็ไม่มีอะไรมีกับอันนี้เป็นช่องซ่อนตังเมียหยอกหยอกหยอกผมพูดเล่น <laughs> อย่าว่าผมนะ <laughs> โอเค คือข้างในก็ดูเรียบร้อยแล้วเนาะอะไรผมก็ดูพาดูเรียบร้อยแล้วแล้วดูตัวล้อ ล้อใหม่ไหมใหม่ มากๆล้อมากับล้อ พาดูด้วยกันเลย ล้อปี 21 มากับขนาดยางอันนี้ Primacy 4 นะไม่ใช่ Pilot 4S นะมากับขนาดยางข้างหน้าเนี่ย24545 R19 ข้างหลัง อะไรดีข้างหลังอยู่ไหนนะ ข้างหลังอยู่ไหนอยู่ไหน ข้างหลังใหญ่กว่า 27540 ZR19 เหมือนกันแต่ยางนี้ก็ปี 21 เหมือนกันโอเคปะ นี่สวยเขาเรียกว่าตัวสั่นยังคมบอกเลยว่าคมอยู่ เอาตรงชอบ อยากนอนบนรถ <laughs> อยากขายบ้านแล้วนอนบนรถล้อเล่นล้อเล่น เอาละหากลูกค้าคนไหนสนใจก็ติดต่อใจได้ที่เบอร์ 0970686737 หรือเบอร์ 0615253915 นั่นเองนะครับหรือว่าหากลูกค้าคนไหนอยากจะมาดูตัวรถเป็นๆก็นี่เลยโฟคิง Luxury Car อยู่ตรงไหนอยู่ตรงเส้นเกษตรนะมีตลาดรถมอเตอร์สแควร์ล็อกปี 5มาได้ตลอดเวลาไม่งองแงโทรหาใจได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่งองแงแน่นอนครับโอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย